ตอนนี้ Khemjira กำลังย่างไก่ ย่างไก่ใส่เกลือนะทุกคน ไม่ใส่อะไรเลย นอกจากเกลือนะคะทุกคน นึกถึงสมัยเป็นเด็กที่เรากินไก่ย่างใส่เกลือ มันจะรสชาติมันจะหอม หอมแบบธรรมชาติแบบกลมกล่อมค่ะทุกคน ไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบไก่ย่างจะประดิษฐ์ประดอยใส่เครื่องปรุงเยอะแยะนะทุกคน ทาน ทานแล้วเบื่อ Khemjira รู้สึกเบื่อไก่ย่าง แต่พอ อ่า อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วได้กินไก่ย่างใส่เกลือนะคะทุกคน นึกถึงบรรยากาศตอนเป็นเด็กเลย วันนี้ก็เลยมาย่างไก่ใส่เกลือค่ะทุกคน ย่างเสร็จแล้วค่ะทุกคน มันเหลือนิดเดียวพอย่างเสร็จแล้ว <laughs> ตลกเดี๋ยว Khemjira จะไปตำถั่วนะคะ ทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน เช้านี้ Khemjira ก็ กินไก่ย่างแล้วก็ตำ ตำถั่วนะคะทุกคน ก็กว่าจะย่างเสร็จใช้เวลานานมากนะคะทุกคน เพราะเพิ่งย่างครั้งแรกนะคะ ก็ ตำถั่วค่ะทุกคน ก็ อาหารเช้าวัน วันพุธ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า นะคะทุกคน ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน